ความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะอาจจะมีฝนบ้าง แต่ว่าก็ยังคงแล้งๆ กันอยู่นะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็ได้มีการบูรณาการร่วมกันในการสร้างคู่มือความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่ ซึ่งนายบุญประสงค์ นวลสายค่ะ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์ ได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่านายนฤชา โฆษะศิวิไล ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการมีนโยบายในเรื่องของการพัฒนาระบบความปลอดภัยอัคคีภัยในระดับพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชน ได้มีการมอบหมายให้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จัดการประชุมหน่วยงานและก็ภาคส่วนต่างๆ พร้อมเพื่อที่จะบูรณาการร่วมกันในการที่จะจัดทำคู่มือความปลอดภัยในด้านของอัคคีภัยในพื้นที่ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะเพื่อนำไปใช้นะคะ คู่มือความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่นี้นะคะ นำไปใช้เป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาความปลอดภัยด้านอัคคีภัยในระดับพื้นที่นะคะ แล้วก็ให้ทุกหน่วยสามารถปฏิบัตินะคะได้นะคะ อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งก็จะนำไปสู่การเกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยในด้านของการป้องกันนะคะ อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง ซึ่งก็จะช่วยลดในเรื่องของปัญหาความเสี่ยงอัคคีภัย แล้วก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากคู่มือดังกล่าวรวดเร็วทันทีด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นการลดในเรื่องของการเสียชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าพบการเกิดภัยบ่อยครั้ง แล้วก็มีแนวโน้มที่รุนแรงนะคะ ถี่แล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากความประมาทไม่คำนึงถึงความปลอดภัย แล้วก็ประกอบกับการขยายตัวของเมือง ทำให้เกิดความหนาแน่นของชุมชนนะคะ จึงเป็นหลักปัจจัยสำคัญเลยที่ก่อให้เกิดในเรื่องของอัคคีภัยนะคะ ในแต่ละครั้ง ซึ่งก็นำมาสู่การสูญเสียด้วย โดยได้มีการจัดทำคู่มือในครั้งนี้เนี่ยก็มุ่งมั่นนะคะ มุ่งที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการด้านกฎหมาย แล้วก็มาตรการด้านสังคมที่จะให้ครอบคลุมในทุกมิติในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอัคคีภัย เพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉะนั้นนะคะ จึงได้มีการจัดทำคู่มือในเรื่องนี้มานั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความรู้ในเรื่องของอัคคีภัยนั่นเองนะคะ